ฮัลโหล ดำน้ำกันครับเพื่อนๆ ฮัลโหลก็มาของ มาหาน้องดีกว่า ฮัลโหล ไปหาคุณแม่กันนะครับเพื่อนๆ ดาราฝั่งนู้น นี่
แป๊บนึงพ่อ
นี่เลย
ไม่โดน อ๋อหมุนกล้องไวอ่ะอ๋อมันไม่ได้อะไร
เฮ้ย อืม อืม